สวัสดีครับ วันนี้พบกับ เราต่อกันดีกว่านะ กับโปเกมอน อะไรวะแป๊บนึง ลืมแล้ว โปเกมอนอะไรวะ ช่างแม่ง Black White 2นั่นแหละ มาต่อดีกว่า จากคลิปที่แล้วใช่ป่ะ ที่เราค้างอยู่ตรงเนี้ยแป๊บนึง เราค้างอยู่ตรงไอ้แถบเนี้ยแหละ ไอ้แถบเนี้ย ใกล้ๆเนี่ย
ตัวกูมันยังไม่มี skill
แต่ว่า เนี่ยเราก็เดินกลับมาทางด้านขวา
ตอนแรก
แล้วมันก็มีคนอะไรเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ มาเรียกเรา
แม่งปั่น
อ่ะ ดูตามรูป นั่นแหละ พอถึงตรงนั้นก็ตามเอาแล้วกัน My name is Elder นี่มึงเป็นเจไดใช่ไหม Elder มึงมาอยู่โปเกมอนได้ไงเนี่ย ฮะ ไอเจได I'm trainer with came interested in the world โอ้โห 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 นี่คืออ่านไม่รู้เรื่องนะ เข้าใจป่ะ แม่งอ่านไม่รู้เรื่อง แล้วเธอ and you อะ จุดๆอะไร so you อะไร as per เมืองเที่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย คุณแหม่ม น้องคุณนั่งเล่นเกมอยู่ปะ น้องคุณเล่นเกมอยู่เครื่องใช่ไหม มันแชร์หน้าจอไม่ได้ใช่ปะ อ๋อ โอเค งั้นไม่ถามละ เมือง แอด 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 แอดเทสอะไรวะเนี่ย ช่างมัน เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันที่หลังครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันที่หลังนะครับ มันจะเดินวนกูทำไมครับ Your Snivy is a fine looking Pokemon ไม่เอาอ่ะ แป๊บนึง ครับ อ่านะ อ่ะ but you are not ช่างแม่งครับ ไม่อ่านครับ เราภาษาอังกฤษไม่เก่งอ่ะ เราไม่เก่งภาษาอังกฤษ แต่เราก็รอดมาได้ตลอดอ่ะ อ่ะ ไปต่อครับ หลังจากที่มันคุยกันเรียบร้อย อ่ะ ก่อนอื่น แวะนี่ก่อนเลย โปเกมอนเซนตี้ครับ เอ้ย เซ็นเตอร์ ทนไว้ก่อน ช่วงนี้ถ้าไม่ซื้อ potion สำหรับพวกไม่ซื้อ potion นะ ก็แนะนำเลย วิ่งเข้าวิ่งออกโปเกมอนเซ็นเตอร์บ่อยๆอ่ะ ประมาณนั้นแหละ เอ้า ไป See you again next day เจอปืน ยังไม่จบคลิป 2 นาที เพิ่งโผล่มาเอง ใจเย็น อ่ะ โอเค หลังจากที่เราออกมาจากโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้ว ไม่คุย โอ้โห แม่งดักทาง อะไร โอ้ that lie I got อ่ะ your Pokemon will your Pokemon are here ปุ๊บปับปุ๊บปับ เอ้ย Later Feather Stop by Pokemon Center first your delight โอเค มึงชอบ Pokemon Center ใช่ไหม Pokemon Center มันดีใช่ไหม หลังจากนั้นเราจำเป็นจะต้องตามมันไป แต่ แต่ คือ เนี่ย ไอ้บ้านสองหลังเนี้ย มีไอเทมให้เราไง เข้าใจป่ะ นี่เห็นป่ะ potion ได้มาละ โห จิบจิบ โห เอ้ยเด็กคนนี้มันไม่มีอะไรด้วย แล้วก็ไปอีกบ้านหนึ่ง นี่อีกบ้านหนึ่งเลย มี potion อีกอันหนึ่ง คนไหนวะ หน้าเนี่ยแหละ ไม่ใช่ไว้ no ยุ่งอะไรครับ แป๊บนึง โอเค ไปบ้านหลังนี้ก่อน ดูก่อน โอเค เด็กไม่มี ไม่มี น่าจะครบแล้วมั้ง ซ้าย ขวา ซ้าย เฮ้ย มันไปทางไหนวะ อ๋อ ทางขวา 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 ทางขวามันตันไม่ต้องไป <laughs> อะไร เฮ้ย she start training but the way where are you huh? Oh no it's your friend town map มึงได้แมปมาได้ไง ไปที่ถนน20 โอเค เปิด town map ดูเอาแล้วกัน ถนน20 ลงไป ไปตามที่มันพูด แป๊บนึง ผมขอเช็คโปเกมอนผมก่อน โอเค เท่าเดิม 7 เวล 7 สงสัยต้องทนว่ะ แค่เวล 7 ตอนแรกนะ ตรงเนี้ย ภาค Black White 2 ใช่ป่ะ คุณสังเกตนะ ภาค Black White 2 ครั้งแรกอะตรงเนี้ย มันจะเป็นไอ้นี่ ข้างหน้าผมเนี่ย หน้าตัวละครเนี่ย มันจะเป็นไอ้นี่เว้ย แบบทุ่งหญ้าเขียวขจี เขียวกระจุงขจีอะไรเต็มไปหมดอะ ไปไม่ได้อะ เออ เอ้า มันไม่ยอมคุยกับเราอะ เอ้า สู้แล้วเว้ย จัด อย่างนี้ต้องจัดครับ งานมันอยู่ไม่ได้ เก็บตังค์เยอะๆ ไม่ได้แชร์ครับ เดี๋ยวรอดูเวลแม่งเวล6กับโปเกมอนกูแค่เวล7อะ สู้ได้ปะวะ ไม่ได้ไม่รู้ที่รู้จัดยัดท่า ไม่เป็นไรโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ใกล้แล้วไปแบบมาได้ แว้นเลยครับ นี่ อ่ะ เห็นไหมช่อง1/3ใช่ป่ะ อ่ะ ลองใช้ท่านี้ดูดิ พุ่งชน รถเยอะกว่าปะวะ เออ แม่งรถเยอะกว่า <laughs> ไอ้ เอ้า ไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยตายเลย เอ้า ยังไง ยังไงวะ แป๊บนึง เฮ้ย หาจริง อันนี้หาจริง เห็นไหม เพราะไม่ได้ดูอ่ะ ลืมดูเลือดโปเกมอนเราอ่ะ sorry ขัดได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่จำเป็นต้องขัดละไปลุยต่อ รู้ยัง โปเกมอนอ่ะ ทำไงถึงจะดีที่สุด คือมึงต้องมานั่งเก็บเวลก่อน <laughs> เก็บเวลแถวเนี้ยให้มันเวล8 ถึง 10ก่อนอะถึงจะไปฝั่งนู้นรอดอะโหแม่งขนาดโปเกมอนธรรมดาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ผมไม่ซี คลิปอัดเรื่อยๆ ผมไม่ห่วง ผมอัดได้ทั้งวันทั้งปีอะ รอเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูกัน รถเยอะอยู่รถเยอะอยู่ ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ นัวอะไรครับ รู้ปะเนี่ย ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย เออ เสียงมันเข้าหรือเปล่าผมไม่รู้ดิแป๊บนึง แป๊บนึง ไม่ต้องไม่ต้องแปะแล้วเห็นป่ะโอ้โหแม่งง่ายๆแปะ
หน้ากวนตีน
รู้งี้ รู้งี้กูมานั่งเก็บเลเวลก่อนดีกว่าวะ ไม่น่าไปเลยครับไปไปตายโคตรอายเลยอะโอ้โหอะไรวะ จะไปสอนอื่นเขาตัวเองได้ละตาย เยโดโคลามาส ภาคนี้ปรับปรุงหลายที่นะ อย่าลืมเนื้อเรื่องอาจจะไม่เหมือนกับเล่น Black White 2 ก็ได้ มันไม่แน่ มันไม่แน่ครับ เตือนไว้ก่อน เตือนไว้ก่อน โอ๊ะ สวยครับ โอ้โห แม่งดอกเดียวตาย
โวยกูรู้มึงก็รอเหี้ยมันตัดกูไอ้สัตว์
โคตรฟินอะ ฟินอะไร อัดเรื่อยๆอัดเรื่อยๆ
คิดว่ากูไม่รู้เหรอไอ้สัตว์
โอ้อันนี้นั่งเล่นอย่างเงี้ยล่ะ เพลินดี เพลินดี เวล2 โมง3ทีก็ตายแล้วมั้ง เก็บเวลไปเรื่อยๆอะเวล10เมื่อไหร่ค่อยลงกลาง เชื่อดิ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้หรอก แบบเมื่อกี้เวล7เสนอหน้าไปซ่า ตายห่าเลยเฮ้ยเอ้ย โอ้โห เสียเวลาเวลหน่อยโปเกมอน เสียเวลาเวลหน่อยรับรองคุ้ม แป๊บนึง อ๋อแบบ มันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เออนะ เฮ้ยงั้นผมค้างคลิปนี้ไว้ก่อนเลยดีกว่าว่าวะเออ เวลามันจะหมดแล้ว ตีไปก่อนแล้วกันเผื่อจบก่อน รีบรีบรีบ ถ้าทางจบยากนะ